รถสวยอะ
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เจนก็มาถึงที่เดอะซิลเวอร์วังน้ำเขียวนะคะ เป็นลานกางเต็นท์ใหม่นะ ได้ข่าวว่าน่าจะเปิดประมาณแบบเดือน 2 เดือนนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาแบบบ่าย 3:30นะคะ วันนี้มาเร็วนะคะ เพราะว่าเจนก็เดินทางมาจากวังน้ำเขียวค่ะ พอดีว่ามีธุระนะคะ อยู่ที่วังน้ำเขียวพอดี พอขับรถเข้ามานะคือชอบมากเลยอะด้วยความที่ว่าวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะคะ คนก็เลยจะค่อนข้างที่จะน้อยเนาะแล้วก็พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ แล้วก็มีเหมือนเป็นทะเลสาบเล็กๆที่อยู่ข้างหน้าแบบนี้ค่ะ แล้วก็สามารถรองรับแบบทั้งกางเต็นท์แล้วก็รถบ้านด้วยนะคะ แต่ว่าอย่างถ้าเป็นรถเนี่ยก็คงจะต้องจอดบนลานหินแบบนี้นะคะ ถ้ากางเต็นท์ก็จะได้ลงไปอยู่ใกล้ริมทะเลสาบนะคะ ก็จะได้บรรยากาศที่เรียกได้ว่าใกล้ชิดธรรมชาติมากๆเลยนะคะเจ้าของลานกางเต็นท์แนะนำมานะคะ บอกว่าที่นี่ลมแรงมาก ถ้าเกิดว่าใครจะกางเต็นท์เนี่ยก็ให้ปักสมอนะคะ ก็เดี๋ยวถ้าเจนกาง awning เนี่ยเจนก็คงจะต้องปักสมอลงเนาะนะเดี๋ยวเจนขอตัวเซตแคมป์นะคะ แล้วก็เดี๋ยวนั่งชิลกับบรรยากาศไปนะคะ เดี๋ยวต้องเป็นอะไรนะ คนชอบเที่ยว เดินทาง เดี๋ยวมาหมักเนื้อกัน นี่ มี น้ำหมักเนื้อ จากร้านเตาถ่านนะคะ กลมๆ เดี๋ยวโรยน้ำหมักก่อน โอเค ใช้ไฟแรงอยู่นะ เอ๊ะ จะบอกนะว่าฝนตก เหมือนมีละอองฝนอะ จะได้ย้ายนะคะตอนนี้ <laughs> ละอองฝน ทุกคนคะ ตอนนี้ฝนตกอ่ะเจนได้ย้ายจากตรงท้ายรถนะคะ เข้ามาอยู่ในออนนิ่ง แต่ว่าฝนก็ยังสาดอยู่ดีค่ะ และกลายเป็นว่าเหมือนฝนจะหนักตกหนักขึ้นด้วยอ่ะ ทำไงดีอะ ต้องพักไว้ก่อน นิ่งละฝนนิ่งละ เดี๋ยว ลวกบรอกโคลีให้เขาสุก ฝนหยุดตกแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีแอบ ละอองฝนนิดๆอ่ะ ไม่แน่ใจว่าคืนนี้จะตกอีกรอบไหมนะ ขอให้ทำทุกอย่างเสร็จแล้วฝนค่อยตก จะได้แบบว่า นอนฟังเสียงฝนแบบสบายๆนะคะ อากาศเย็นๆนะ ปกติเนี่ยทางเจ้าของลานกางเต็นท์เขาบอกว่าที่เนี่ยจะมีลมแรงนะ แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยวันนี้ก็โอเคค่ะ ไม่ได้แรงมากนะ อยู่ในระดับที่โอเคอะ มีลมเอื่อยๆนะคะ สุกแบบทั่วกันเลย ตักเนื้อใส่จาน อร่อยแน่นอนอ่ะ ใส่ น้ำที่เราหมักลงไปนะคะ น่ากินมาก ชิมสิ อร่อยมาก เนี่ยค่ะ หมักไม่นานนะคะแต่ว่าน้ำหมักเข้มข้นมาก
ตอนนี้เจนก็อาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ ประทับใจกับห้องน้ำมากๆเลยนะคะ ใหม่แล้วก็สะอาดนะคะ แล้วก็ห้องอาบน้ำเนี่ยมีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องเลยนะ มีแยกหญิงชายนะ ห้องของผู้หญิงเนี่ยก็จะมีห้องสุขา4ห้อง ห้องอาบน้ำ4ห้องนะคะ ฝั่งชายก็น่าจะเหมือนกันนะคะเจนไม่ได้เข้าไปดูนะคะ ห้องน้ำสะอาดสะอ้านนะคะ ถูกใจมากๆ มีเครื่องทำน้ำอุ่น ก็เรียกได้ว่าอากาศหนาวนี่เราแบบว่าไม่ต้องกังวลอีกต่อไปแล้วนะคะ ตอนนี้ฝนยังตกไม่หยุดเลยนะคะ ตกกันแบบต่อเนื่องเลยนะ เชื่อว่าพรุ่งนี้อาจจะได้เจอหมอกนะ มาลุ้นกันค่ะในตอนเช้าว่าเราจะได้เจอหมอกฉ่ำๆหรือเปล่านะคะ
นี่มันรถมันฉลาดมากเลยนะ ฉลาดกูอะกูว่า อย่าใช้คำนั้นเลยกูไม่มีใครพูดเท่ามึงหรอกจริงๆ เดี๋ยวถ้ากูชนะนะ 3 คน 2,000 กิโล รู้สึกว่ามันอาจจะโหดไปนะครับ เราก็เลยแบบว่า เฮ้ย เรามาหารถแบบสบายๆ ที่มันแบบว่าวิ่ง on road ได้
รถสวยอะ
อันนี้เนี่ยคือถูกใจผมมากๆ
สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคนเช้านี้อากาศเย็นสดชื่นชุ่มฉ่ำแล้วก็เปียกปอนกันเลยนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเปียกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะเพราะว่าฝนตกแล้วก็ฝนตกเป็นระยะเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตกนะคะแล้วก็มีลมแรงค่ะลมพัดออนนิ่งจนเจนจะต้องแบบลุกขึ้นมาเก็บนะเพราะว่าเสียงลมตีกับออนนิ่งเจนนอนไม่หลับนะคะก็เลยมาเก็บออนนิ่งกลางดึกแล้วก็เก็บของที่เปียกฝนไม่ได้ก็เก็บไว้ ด้านหน้ารถนะคะ ก็มีความทุลักทุเลแล้วก็ไม่ได้ถ่ายเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่ามันกระทันหันนะแล้วก็แบบตั้งกล้องไม่ทัน ก็เลยแบบว่าต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะแล้วก็อากาศหนาวเย็นนะ เดี๋ยวทำกาแฟตอนเช้านะคะ แล้วก็เดี๋ยวทำเมนูง่ายๆนะคะ เป็นแซนด์วิชนะคะ แล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกัน เพราะว่าดูจากท้องฟ้าแล้วเนี่ยนะคะ ฝนน่าจะตั้งเค้าอีกแบบหลายระลอกเลยนะ เมฆฝนเต็มเลยนะคะข้างบนเนี่ย หอมทะลุซองมาเลย หอมมาก หอมแบบสดชื่นเบอร์รี่มาก เป็น Kissing Berries นะคะ เดี๋ยวต้มไข่ทำแซนด์วิชนะคะ จะได้ขุดง่าย โอเค ใส่มายองเนสลงไป รีบกิน เราก็จะใส่ไส้แบบหนาๆเลย ฉ่ำๆไปเลย เป็นเมนูที่ง่ายแล้วก็อร่อยนะ หอมอ่ะ เป็นกาแฟที่มีกลิ่นหอมของแบบว่าบรรดาผลไม้เบอร์รี่จริงๆด้วยอ่ะ มันสดชื่นนะคะ แล้วมันก็ได้อรรถรสด้วยนะเวลาเรากินกาแฟน่ะนอกจากรสชาติแล้วเนี่ยกลิ่นก็มีความสำคัญเหมือนกันนะแล้วก็การให้ดื่มกาแฟกับ วิวที่เห็นตรงเบื้องหน้านี่คือแบบว่า โหมันดีงามมากๆเลยนะคะ มีภูเขาตรงหน้า มีทะเลสาบเล็กๆที่เงียบสงบนะ ลานหญ้าที่เขียวแบบแล้วก็เรียบด้วยนะคะ ตอนนี้มีลมพัดเย็นเอื่อยๆมาตลอดเลยนะคะบรรยากาศดีมากๆเลยขนาดเป็นตอนกลางวันนะเป็นช่วงสายเราด้วยนะคะอาจจะเป็นเพราะว่ามีเมฆด้านบนนะคะเป็นเมฆฝนน่ะมันก็เลยทำให้แดดไม่แรงมากนะคะแต่ว่าเนี่ยพอทักปุ๊บแดดมาปั๊บเลยเจนประทับใจนะคะสำหรับที่นี่เดอะซิลเวอร์วังน้ำเขียวนะเป็นรู้สึกว่าจะเป็น ลานกางเต็นท์ที่เปิดใหม่ได้ไม่นานนะคะ มีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบมากๆเลยนะคะสำหรับสายแคมป์นะไม่ว่าจะเป็นห้องน้ำที่สะอาด มีจำนวนที่เพียงพอนะคะ ห้องน้ำเนี่ยแยกเป็นห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำแล้วก็ทุกห้องเนี่ยก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะคะ มีจุดล้างจาน มีน้ำยาล้างจานไว้ให้ด้วย มีลานหินที่เราสามารถที่จะมาจอดใกล้ๆกับจุดที่เรากางเต็นท์ได้เลยนะ แล้วก็ถ้าเป็นรถบ้านก็จอดตรงลานหินนี้ได้นะคะ ก็จะสามารถมองเห็นทะเลสาบด้านหลังนะคะ แล้วก็ภูเขาเป็นฉากหลังนี้ด้วยนะคะ ที่นี่ปลอดภัยแล้วก็มีความเป็นส่วนตัวมากๆนะคะ เพราะว่ามีรั้วรอบขอบชิด แล้วก็ใครที่จะมาที่นี่จะต้องจองล่วงหน้านะคะ มันก็เลยทำให้รู้สึกอุ่นใจสำหรับใครที่แบบมากางเต็นท์คนเดียว หรือว่ามาเป็นสายโซโล่แบบเจนนะคะ ก็รู้สึกอุ่นใจมากๆเลย ที่นี่ลมแรงมากเลยนะคะ ตอนที่ทักมาจองเจ้าของลานกางเต็นท์เนี่ยก็ได้แจ้งว่าลมแรงนะ ให้เตรียมเสื้อกันหนาว แล้วก็ให้ปักสมอด้วยถ้าจะกางเต็นท์นะคะ ทีนี้พอมาถึงเนี่ยในช่วงเย็นเนี่ยลมมันก็เอื่อยๆเจนก็คิดว่าคงไม่เป็นไรหรอกมั้งลมก็ไม่ได้แรงเท่าไหร่นะคะ แต่ปรากฏว่า ตกดึกนะคะลมแรงขึ้นเรื่อยๆลมแรงพัด awning เสียงดังจนเจนตื่นนะคะ แล้วก็เหมือนขา awning ลอยนะคะลอยแล้วแต่ว่าเขาก็ยังติดเชือกที่แบบผูกสมอเอาไว้อะนะคะ เจนก็เลยตัดสินใจว่า มา เก็บ awning ดีกว่าเรียกได้ว่ามีความเพิ่มความตื่นเต้นและเพิ่มสีสันให้กับการ camping ในครั้งนี้เนาะเพราะว่าถ้าเกิดว่ามันราบรื่นเกินไปอ่ะมันก็คงไม่สนุกนะคะนี่แหละก็เป็นสีสันอย่างหนึ่งเวลาที่เราเดินทางนะคะ ให้เราได้เรียนรู้ให้เราได้แก้ปัญหา เดี๋ยวเจนจะเดินทางกลับแล้วนะคะ ก็ยังไงก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ แล้วเจอกันใหม่ทริปหน้า Camping on Wheels แคมป์ติดล้อค่ะ อย่าเพิ่ง